แบบนี้ลุกดีมากเลย ดังบูบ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 เลยนะ ดังอย่างก็ทอร์นาโดเลย อันนี้คือไฟของแก๊ส ไม่ใช่ของฟืนละ ของฟืนออมันก็จะลุกอยู่แต่ข้างล่าง เนี่ยถ้าเราคิดดีๆนะ พัฒนาให้ได้คือไฟที่ลุกเนี่ยให้มันลุกอยู่แต่ไอ้ตรงถ่านนะนะ ให้ถ่านมันอยู่สองด้านสองข้างของของเปลวไฟอ่ะ ต้องทำให้ได้อย่างนั้นอ่ะมันจะไปอบถ่านเลยไอ้นี่มันไม่อบไงมันอบข้างล่างเหมือนกันแต่ความร้อนไฟยังมาลุก ลุกเหนือเตาเนี่ยสูญเสีย ถ้าเราให้ไฟลุกอยู่แต่ใจกลางเตาอย่างเดียวเลย นะแล้วก็ให้มันแลบแลบอยู่ข้างบนนี้นิดเดียวก็พอแต่ใจกลางเตาให้เหมือนใจกลางโลกอ่ะ ให้มันลุกอย่างเงี้ย แหลง อยู่ใจกลางของไอ้การเผาไหม้ถ่านนะนะ เป็นถังเนี่ยถังใจแกนกลางของเตาอ่ะ อย่างเงี้ย มันจะได้ดีกว่าเพราะฉะนั้นเตาต่อไปอ่ะ อ๋อจะใช้ใจกลางใจกลางแกนกลางของเตาเนี่ยเป็นถังสองร้อยลิตรสองใบเลยต่อกันความสูงก็ตามนั้นอ่ะ แล้วก็ส่วนการเผาไหม้ ก็จะมีระบบอีก ระบบให้ลุกแต่ภายในเตาเอ่อ สองร้อยลิตรใบล่างให้มากที่สุดเลย ไม่ต้องขึ้นมาข้างบน